สวัสดีทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ในวันนี้ก็นะครับได้พาทุกคนมาชมนะครับเนาะพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือการปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกผักบุ้งรอบต้นกล้วยเนาะนะครับ เป็นการทำเกษตรแบบง่ายๆ เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ระหว่างพืชกับพืช แล้วก็เป็นการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์ด้วย เนาะนะครับ ที่นี่ก็ เป็นแปลงทดลองของนักศึกษาครูเกษตรในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกเองนะ อันนี้เป็นต้นกล้วยน้ำว้านะเพื่อนๆ เป็นต้นกล้วยน้ำว้า แล้วก็รอบๆนี้ผมได้เอานะครับเมล็ดผักบุ้งมาโรยๆนี่ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มงามแล้วครับ ข้อดีก็คือ เวลาผมรดน้ำอ่ะ มันก็จะได้ทั้งกล้วย แล้วก็ได้ทั้งผักบุ้ง แล้วเวลาใส่ปุ๋ยอ่ะ ผักบุ้งก็ได้ปุ๋ยด้วย กล้วยก็ได้ปุ๋ยด้วย เห็นไหม ได้2ต่อเลยนะครับ นี่แหละหลักการง่ายๆนะ ก็พาทุกคนมาชมเนาะนะครับ พูดคุยกัน นะครับ อยู่ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะในช่วงที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย แล้วระหว่าง ที่ปลูกกล้วยเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่าง ผมก็เลยนำเมล็ดข้าวโพดนะครับมาหยอดๆเห็นไหมนี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มงอกแล้ว ต้นประมาณนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องหาปุ๋ยมาใส่นะครับเนาะหาปุ๋ยมาใส่ ก็เป็นข้าวโพดหวานนะทุกคนข้าวโพดหวานไม่ใช่ข้าวโพดหวานขออภัยครับข้าวโพดข้าวเหนียว นะครับข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวแบบลูกผสม นะครับในฝักนั้นมีทั้งเม็ดสีม่วงและสีขาวนะครับเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมเนาะนี่กล้วยนี่ก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ยังไม่ค่อยงามนะครับก็ต้องดูแลกันไป นี่ตรงนี้ก็ปลูกข้าวโพดเช่นกันครับหยอดเอาไว้ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นกล้วยเนาะ นะครับคนที่ติดตามผมนานๆนะก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ ถือว่าชอบปลูกกล้วยมาก นะครับชอบปลูกกล้วยตั้งแต่อยู่สมัยตอนมัธยมจนขึ้นมหาลัยแล้วนะครับก็ปลูกกล้วยอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่ที่ไหนผมก็จะพยายาม นะครับทดลองศึกษาหาความรู้ที่นั่นนะครับใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเรา นะครับเพื่อให้เกิดทักษะในการนำไปใช้ในชีวิตจริงในวันข้างหน้าให้ได้นะครับเพราะว่าทุกที่มันเป็นที่ที่ เปิดโอกาสให้เราเรียนรู้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวเรานั้นจะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือว่าจะเลือกที่ปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราไม่มีใครเขาว่าไม่มีใครเขาอะไรนะครับถ้าหากทำในสิ่งที่ดีที่งาม เนาะนะครับถ้าหากเราทำดีแล้วใครมาว่าไอ้คนนั้นโรคจิต มันเป็นบ้านะครับทำดีแล้วมีคนว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสอันนี้แค่พูดให้ฟังนะทุกคนพูดให้ฟังนะครับเล่าสู่กันฟังมีเรื่องอะไรที่อยากจะบอกผมหรืออยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ นะครับผมไม่ว่าใครอยู่แล้วเนาะนะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนนี่ข้าวโพดก็กำลังเริ่มโตแล้วถ้านำปุ๋ยมาใส่ก็คงจะเจริญเติบโตได้ดี นะครับผมก็ยอมรับแหละผมเป็นคนคนหนึ่งที่ ถ้าหากปลูกข้าวโพดยังจะไม่ค่อย work เท่าไหร่คือมันไม่ค่อย work เหมือนคนอื่นปลูกอะทุกคนก็เราต้องทดลองไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบก่อนปลูกอะนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก่อนปลูกดินมันก็เลยยังไม่มีธาตุอาหารอะไรเราก็ต้อง ใส่ปุ๋ยตามหลังนะครับก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนี่ก็กล้วยแล้วก็ นำผักบุ้งโรยๆเห็นไหมก็งอกมา นี่นะครับ ก็รดน้ำเยอะพอสมควร แต่ว่าผักบุ้งเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ โดนน้ำเยอะเขาก็ไม่ตายหรอกนะครับ เขาก็ไม่ตายนี่ข้าวโพดครับทุกคน แล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็ผักบุ้งนี่ก็กำลังเติบโตเรื่อยผักบุ้งนี้สามารถนำไปทานได้แล้ว แต่ผมจะไว้อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะนำไปทานนะครับ ทุกคนนี่สวยงามมาก ก็นะครับรอชมการเติบโตนะทุกคน ขอฝากให้ทุกคนรอชมการเติบโตของข้าวโพดแล้วก็ต้นกล้วยของผมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือระยะที่เรากำลังเริ่มปลูกนะครับ ก็กำลังเห็นการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามชมตอนตั้งแต่เล็กๆ จนไปถึงตอนโตด้วยนะครับเนาะก็วันนี้นะครับคลิปสั้นๆ เช่นเคยนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ปีเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลรักษาชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ